สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีสิงห์นะคะ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ เป็นคลิปความรักนะคะนะประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การอ่านไพ่นะคะ เป็นการอ่านแบบวงกว้างนะคะ ดังนั้นก็จะไม่ได้ตรงทุกคนนะ ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงนะ ไม่ต้องเก็บไปคิดมากนะคะ โอเค สวัสดีทุกๆคนนะ เข้าสู่เดือนแห่งความรักนะคะ ก็ ขอให้ทุกคนนะมีหัวใจที่เบิกบานนะคะ เป็นสีชมพูนะ ราศีสิงห์ เอามาดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง ตัวตนนะคะ เดือนนี้ได้เป็น The Star นะคะ คนคว้าอะไรนะ คว้าดาว <laughs> จำไม่ได้นะ นานเกินนะคะ ตัวตนเราเนี่ย ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะ หน้าตาดีนะ แล้วก็ออร่าเพียบนะ แล้วก็บางทีเราอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงได้ด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีคนจับจ้องคุณมากเป็นพิเศษนะ หรือบางคนเนี่ย อาจจะกำลังฮีลลิ่งตัวเองอยู่นะคะ พักฟื้นเยียวยาสภาพจิตใจนะคะนะ แต่ก็เป็น โหมดของพลังงานที่แบบ โดดเด่นนะ แม่หมอว่าอาจจะมีคนสนใจคุณนะคะ ด้วยความที่แบบหน้าตา ได้ด้วยนะคะ หรือกิริยามารยาทอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนอาจจะเป็นศิลปินได้ด้วยเนาะ นะ Judgment นะที่ผ่านมา เหมือนคุณ ค้นพบความคำตอบอะไรบางอย่างนะคะ ที่ผ่านมา หลุดพ้นหรือบางทีเรา นึกได้เองคิดได้เองนะคะ หรืออาจจะมีคำตอบ หรืออาจจะมีข้อความอะไรนะ ที่มันคาใจคุณอยู่ที่คุณได้ได้รู้นะคะ ในตัวของ Judgment ในตอนนี้บางบางทีบางอย่างเนี่ย มันคล้ายๆเหมือนเหมือนเราปลดล็อกอะเหมือนเรารู้สึกว่า รู้ละว่าจะไปทางไหนนะคะ เหมือนรู้ว่าเออพ้นวิบากแล้วหรือเปล่าหรืออะไรยังไงก็เป็นไปได้นะคะ หรือบางคนเนี่ย Judgment นะที่ผ่านมาอาจจะเพิ่งเจอพลังงานดึงดูดใหญ่ๆนะคะ นะคนที่เขา มีบุญมีกรรมสัมพันธ์กันอะนะคะ ที่ตามมาเจอกัน ก็เป็นไปได้นะคะอ่ะมาดูพลังงานโดยรวมนะคะ สิ่งที่จะเข้ามา เป็นอัศวินดาบนะ ก็มีคนที่จะเข้ามานะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงิน เอ้ยไม่สิ เกี่ยวข้องกับเรื่องการงานนะคะ ตรงนี้ ก็จะ อาจจะเข้ามาทุกอกทุกใจเรานะ หรือเราอาจจะได้พบเจอกันนะคะ มันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่รวดเร็วนะคะ หรือบางทีมันหมายถึงการกลับเข้ามาพูดคุยหรือทักทายเคลียร์ปัญหาได้ด้วยเช่นกันนะ อาจจะเป็นคนเก่าได้ไหมได้นะ หรืออาจจะเป็นคนปัจจุบันของเราเนี่ยนะ แต่ว่าสภาวะเนี่ยให้เราระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะ เพราะบางทีทางนู้นมาอาจจะแบบฉุนเฉียวนะ แต่เหมือนเหมือนเรานะเบาเบาแล้วนะ The Star นะคะ หรือคนโสดเนี่ยก็มีโอกาสคนใหม่ๆก้าวเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ ก็ลองเปิดใจพูดคุยดูเนาะ แล้วทีนี้ มีอะไรอีก มีอัศวินเหรียญด้วยนะคะ แล้วก็ เก้าถ้วยนะคะ ก็มีโอกาสว่า ราศีสิงห์จะมีตัวเลือกนะ บรรยากาศที่มีเข้ามา มีคนห้อมล้อมเราไปหมดนะ อาจจะเป็นคนที่ดูเหมือนเป็นนักลงทุนก็ได้นะคะ เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการเงินได้ด้วย แล้วก็อาจจะเป็นคนที่เล็งๆกันอยู่เนี่ย มองๆกันอยู่นะคะ หรือศึกษาดูใจหรือพูดคุยกันอยู่นะ ที่อยู่ใกล้ๆตัวเรานะคะ หรือมีการพูดคุยกันอยู่นะ รวมไปถึง มีบรรยากาศของความสดชื่นนะ ความลันลาหรือ ใครที่อาจจะเป็นคนที่แบบ เป็นประเภทแบบ friendly นะคะ เข้ากับคนง่าย เข้ากับคนได้ดี หรือบางทีเป็นเจ้าชู้ได้ด้วยนะ ตรงนี้นะคะ บางที พลังงานในเดือนนี้ สิ่งที่ประกบเราเนี่ย มันจะมีเหมือนบุคคลประมาณ สามประเภทนะ ที่จะเข้ามานะคะ ประเภท ประเภทแรกเนี่ย สถานการณ์ที่มันดึงมาเนี่ย ใจร้อนวู่วามหรือเจอกันเร็วนะคะ ประเภทหนึ่งก็คือช้าๆนะ ช้าๆจะได้พาเล่มงาม <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ มองตากันตั้งนานนะคะ นะ แล้วเราก็จะนิ่งด้วยเนาะ The Star นะ เราจะไม่รีบ นะ ค่อยๆดูกันไปนะคะ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ย จะค่อนข้าง friendly ลันลาเข้ากับคนเก่งนะคะ อาจจะโปรยเสน่ห์เก่งด้วยนะคะ หรืออาจจะเจอกันในงานปาร์ตี้ช่วงนี้อาจจะไม่มีเนาะนะ แต่หมายถึงแบบการรวมตัวกันที่แบบมันมีความสุขนะ เวลาเราไปคุยกับเขาเนี่ยรู้สึกบันเทิงนะ <laughs> เขาเขาอาจจะทำงานวงการบันเทิงไหมนะคะ อืม อาจจะเป็นแบบจริงๆมันต้องเป็นแบบโหมดร้านอาหารผับบาร์อะไรเงี้ยได้เหมือนกันนะ แต่ช่วงนี้ก็ปิดๆกันอยู่เนาะ ก็อาจจะมีลักษณะที่เป็นคนที่เจ้าสำราญนะคะ เจ้าชู้ได้ด้วยติดกับสามดาบไง สถานการณ์ที่เข้ามานะ มี มีเรื่องราวของต่างชาติต่างภาษาด้วยนะคะ Emperor นะ อาจจะเป็นความรักต่างวัย นะ เจออะไรนะ สูงวัยใช่เลย <laughs> หรือบางทีเป็นคนมี มียศมีตำแหน่งนะ หรือเป็นต่างชาติไปเลย อาจจะฐานะดีด้วยนะคะ Emperor สถานการณ์ที่เข้ามาก็ไม่ไม่ขี้เหร่เนาะ สิ่งแบบพลังงานโดดเด่นไง ตัวเรา The Star น่าหลงไหลนะคะ แล้วก็อ่อนโยนนะ เป็นคนโรแมนติกด้วย แล้วก็ฝั่งนี้ที่มีเข้ามาสิบดาบ ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นนะคะ บางคนอาจจะยังมีเรื่องดราม่า ความเสียใจ ผิดหวังจากความรัก ยังไม่ยังไม่พร้อมที่จะลุกขึ้นมานะคะ สามดาบ บางคนมีปัญหา ยังฝังใจอยู่นะคะ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่มันสะเทือนจิตใจเรา ความรักที่แบบมันซับซ้อนนะ ความรักที่มันทิ่มแทงหรือบางทีมันไม่เป็นไปดังใจเนี่ยนะ ที่ที่มันยังเป็นบาดแผลที่ฝังอยู่ในจิตใจเรานะคะ ที่ยังกระทบกระเทือนอยู่ เนาะ แล้วทีนี้ ฝั่งนี้ เราเนี่ยจะพยายามที่จะมันจะมีสถานการณ์ที่รู้สึกว่าแย่นะ แต่คุณจะพยายามที่จะลุกขึ้นมานะคะ healing ตัวเองเนี่ย The Star อยู่ในโหมดของการ healing การ balance นะสภาวะที่เป็นอยู่ ไม่ให้มันแย่ ไม่ให้มันเสียนะ ต่อให้เรารู้สึกแย่แค่ไหน ยังไงฉันก็ต้องลุกขึ้นมาทำงานให้ได้ Queen of Pentacles เริ่มใช้เหตุใช้ผล นิ่ง มองนะคะ บางทีมองดูการกระทำของเขา คนคนนั้นจะเอายังไง จะทำยังไงนะ จะเราจะไม่ตื่น ตื่นตระหนกไป แต่ทีนี้มีข้อควรระวัง The Moon คุณอาจจะคิดเยอะ ใน รอบเดือนนี้นะ คุณอาจจะคิดเยอะ คิดวนนะคะ มันจะทำให้คุณเศร้า นะ มันมีไพ่ที่แบบคุณอาจจะมีบาดแผลอยู่นะคะ ที่ตอนนี้ เรากำลังที่จะ healing เยียวยาจิตใจเราให้ฟื้นนะ ในขณะเดียวกันเนี่ย ไม่ว่าความรักคุณจะเจออะไรมา มันมีคนใหม่ๆที่ก้าวเข้ามาด้วยนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้ นะ ก็ต้อง ดูกันให้ชัดเจนนะคะว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเจ้าชู้เพย์บอยหรือเปล่านะคะ หรือว่าแบบคุยสนุกหลอกให้เราตายใจ หรือบางทีแบบคือเขาไม่ได้มาหลอกหรอก คือเขาคิด เขาคิดว่าพูดอย่างเงี้ย ปกติก็แบบเหมือนหยอกกับคนทั่วไปด้วยลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็ ไม่คิดว่า มันจะแบบเหมือนอาจจะไปโดนใจใครประมาณนี้นะคะสำหรับบางคนเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ มาดูกัน ในส่วนของคนที่มีคู่นะคะ มีคู่มีแฟนนะคะ เดือนนี้เป็นยังไงนะคะ อาจจะยังมีความเจ็บปวดที่ยังรายล้อมความรู้สึกเราอยู่เนาะนะ ที่ตอนนี้คุณกำลังพยายามที่จะเยียวยาจิตใจหรือสมานบาดแผลของเรา นะคะ เราเลือกที่จะไม่อยากเป็นฝ่ายปะทะนะ แต่บางทีเขาเข้ามาเขาก็มาพูดหรือแบบมาชวนให้เราหงุดหงิด นะ ก็อาจจะมีลักษณะอย่างนั้นแต่เหมือนเราอาจจะเก็บเป็นคนที่เก็บ ราศีสิงห์อาจจะแบบเก็บความเจ็บปวดไว้ในใจเก็บบาดแผลไว้นะคะแล้วก็คิดวนนะเป็นตัวที่เหมือน ทำร้ายจิตใจเรานะแต่สถานการณ์รอบข้างเนี่ยมันจะโอบอุ้มให้คุณผ่านไปได้นะเพียงแต่ให้คุณวนออกมาจากความคิดที่มันเป็นหลุมดำของเรานะคะตรงนี้แม่หมอว่าคุณจะผ่านไปได้ดีนะคะ อ่ะในส่วนของไพ่ Oracle นะคะราศีสิงห์คนมีคู่มีแฟนนะคะเดือนนี้เป็นอย่างไร No need to worry นะคะ เขาบอกว่า ไม่ต้องกังวลแล้ว ไม่ต้องวิตกกังวลแล้วนะคะ มันมันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเห็นไหม คือไพ่ไพ่มาบอก คือเพราะว่าเหมือนไพ่เขารู้นะคะว่า ราศีสิงห์อาจจะเครียดหรือคิดมากนะ บางคนอาจจะยังจมอยู่นะคะ กับเรื่องราวที่ ผ่านมานะคะ บางคนที่มีแฟนเนี่ยอาจจะเพิ่งไปรู้อะไรมานะคะ มันอาจจะทำร้ายจิตใจเรานะคะ ใครบางคนที่ยังพูดคุยกับเรานะ ที่ยังคบกันอยู่เนี่ย มันมีบุญมีกรรมสัมพันธ์กันนะ อืม สำหรับ คือเขาเรียกว่าตามมาแต่ชาติก่อนเนาะ ทุกคนน่ะ คือถ้ามันไม่มี เรื่องราวที่มันสัมพันธ์กันจากอดีตชาติ มันไม่มีทางมาเจอกันนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยจะไปได้สวยหรูอะไรมันอยู่ที่กรรมนะปัจจุบันนะที่เราทำนะคะ ร่วมกันเนาะ สติหรือการกระทำนะคะ สิ่งที่นำให้มาเจอเนี่ยก็คือ มีเส้นทางบุญเส้นทางกรรมเนี่ยที่ทำให้มาเจอนะคะ แล้วก็อยู่ที่เราจะ ไปในทิศทางไหนต่อมานะคะ make the effort นะคะ ก็คือให้พยายามมากยิ่งขึ้นนะคะ ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ หรือไม่ก็เขาก็จะบอกว่า สู้สู้ต่อไปนะ พยายามเข้านะคะ เป็นกำลังใจให้นะ ประมาณนี้ อันนี้สำหรับคนที่มีคู่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูให้นะ คนมีคู่นะคะราศีสิงห์วาเลนไทน์นี้นะ ความรักนะ คนที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักในวันวาเลนไทน์ ราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรนะคะ คนที่มีคู่เนาะ The Magician นะคะ อุ้ยไพ่กระเด็น <laughs> ขอโทษนะทุกคน สี่คทานะคะ ห้าดาบนะคะ แล้วก็แฮงแมนนะ ระวังการทะเลาะกันนะ การมีปากเสียงกันนะคะ ในวันวาเลนไทน์นะคะ อาจจะมีการรอการติดต่อพูดคุยหรืออะไรใดๆนะคะ แต่ตอนนี้มันจะมีเรื่อง อาจจะงัดข้อกันนะ ระหว่างเรากับเขานะคะ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกผิดหวังหรือบางทีหมายถึงว่า เราอาจจะรอเขาประมาณนี้เนาะ นะ พอทักทายเข้ามาเนี่ย มันมีสภาวะของการที่จะเหมือนชวนทะเลาะ ได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรืออาจจะยังมีปัญหาอะไรบางอย่างที่ แอบแฝงกันอยู่นะคะนะ ที่ที่ยังรู้สึกแบบ เหมือนเข้าหน้ากันไม่ค่อยติดอะนะคะ ถ้าไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ต่อมานะคะ เนี่ยเขาบอกว่าให้พยายามนะ คุณต้องเป็นฝ่ายพยายาม สู้ต่อไปนะคะ ทีนี้มาที่คนโสดราศีสิงห์นะ เดือนนี้เป็นยังไง ก็เราเราโดดเด่น เป็นที่ ใครเห็นเนี่ยสะดุดตาได้ง่ายๆนะอาจจะหน้าตาการแต่งเนื้อแต่งตัวได้ด้วยนะความโรแมนติกนะ ชวนฝันแนวๆนี้นะคะ มีคนเข้ามานะอย่างที่บอกว่ามีคนเข้ามาแต่ระวังคนที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาอย่างรวดเร็วเพราะว่าภารกิจการงานหรือเปล่าหรือมีการทักทายอะไรเข้ามานะคะแล้วแบบจังหวะที่เข้ามาเนี่ยมารวดเร็วนะคะ แต่ไทม์ไลน์การที่จะอยู่นานหรือไม่นานนะเนี่ยพวกคุณต้องไป จัดการกันเองนะแต่แบบ <laughs> มีเข้ามาได้เจอกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสถานการณ์รอบข้างเนี่ยมันบอกมากเลยว่าพวกคุณน่ะจะมีคนเข้ามานะมีคนทั้งที่ ในปัจจุบันเนี่ยที่คุยคุยดูดูกันอยู่นะคะนะอาจจะแบบว่ามองมองอยู่ไกลๆนะไม่แบบแสดงอะไรให้รู้นะคะ นะแล้วก็อีกประเภทหนึ่ง friendly นะคะ friendly ลันลานะคะคุยไปเรื่อยนะคะ สามดาบเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเนาะ อาจจะมีประเด็นนะเพราะว่า อีกส่วนหนึ่งอาจจะดีลกับคนเจ้าชู้นะคะแล้วก็ความรักต่างวัยต่างชาติต่างภาษาได้ด้วย นะ เราอยู่ในสถานการณ์ The Moon นะคะยังเศร้าเสียใจอยู่บางคนยังมีเรื่องผิดหวังนะคะอาจจะเพิ่งเลิกลากันมาหรือยังดราม่ากับคนที่เราแอบชอบอยู่นะคะ มันทำให้เราคิดวนคิดมากนะในในเดือนนี้นะคะ แล้วก็สถานการณ์มันคือ มันอาจจะมีเฟลเฟลบ้างนะคะ บางทีเจอคนเจ้าชู้ เนาะถ้ายังไงก็ ขอให้มองทุกอย่างเคลียร์นะคะเก็บทุกอย่างได้นะคะแล้วก็หลุดออกมาจากหลุมดำให้ได้นะ โอเคอะแล้วทีนี้มาดู ในส่วนของไพ่ Oracle นะคะว่ายังไงนะเขาบอกว่า a year from now นะคะก็คือ ภายในหนึ่งปีนี้นะคะหรือว่าเกินไปนิดหน่อยนะคะนะคุณจะ ความรักของคุณน่ะมันจะลงตัวมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ต่อมา very soon เห็นไหม นะคะ เขาบอกว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้คุณจะได้มีการตัดสินใจนะคะหรือบางทีมันหมายถึงว่าการที่เราอาจจะคิดอะไรได้ด้วยเนาะเห็นอะไรชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพราะตอนนี้สถานการณ์ The Moon เราอาจจะ ยังเห็นอะไรได้ไม่ค่อยชัดเจนมันยังไม่เคลียร์สักเท่าไหร่หรือบรรยากาศในใจเราเนี่ยยังไม่เคลียร์นะ space ยังไม่พร้อมที่จะ รับคนใหม่ๆเข้ามานะคะเราอาจจะยังส่วนมากเนี่ยจะติดอยู่ว่าคนใหม่ๆที่เข้ามา ไม่ดีเท่าคนเก่าไม่ดีมากกว่าคนเก่า นะคะบางทีอาจจะถูกวัดด้วยหน้าตาหรือฐานะการเงิน นะคะรวมไปถึงนิสัยด้วยนะมันก็มีหลายองค์ประกอบใช่ไหมทุกคน นะก็เร็วๆนี้เราอาจจะได้เจอคนที่ใช่หรือจะมีการตัดสินใจที่เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้มาดูวันวาเลนไทน์ให้ราศีสิงห์คนโสดนะคะวันวาเลนไทน์นี้นะความรักคนโสดราศีสิงห์จะเป็นอย่างไร Page of Cups นะคะ อัศวินถ้วยนะ อืม สี่คทา โอ้ มี message เข้ามานะคะ มีการทักทายเข้ามาหรือเราอาจจะทักใครก็ได้นะคะ นะ มีคนที่เข้ามานะคะ คนที่อยู่ใกล้ๆตัวเราเนี่ย ก็ใช่นะ อืม เขาอาจจะดูขี้อายหน่อยๆเนาะ อาจจะอยู่ในที่ทำงานเดียวกัน มหาลัยเดียวกันก็ได้ หรือคนที่เราพบเจอกันบ่อยๆได้ด้วยเช่นกัน นะ เราอาจจะมีความรู้สึกเซอร์ไพรส์หรือเราอาจจะมีความรู้สึกรักชอบใครได้ด้วยนะคะ ก็มองดูแล้วว่าวาเลนไทน์ วาเลนไทน์ปีนี้ไม่เหงานะ อย่างน้อยก็น่าจะได้ message ได้อะไรมานะคะสำหรับคนโสด โอเค ขอบคุณราศีสิงห์มากๆนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สมหวังในเรื่องราวของความรักไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
유난히도 캄캄.